อ่าเจริญพร เอ่ออยู่กี่คนในบ้านนี้โยม ปกติ มีมีกี่คน
อยู่กัน ทั้งหมดมีสี่ห้าคน
สี่ห้าคนมีใครบ้าง
ก็มีลูกลูกสองคนและ
มีลูกสองคน
ลูกสองคนแล้วก็ฉันแล้วก็แฟน
อ่า แล้วแฟน
แล้วก็แฟนแล้วลูกคนโตก็ไปมีครอบครัวแล้ว
อ่า คือลูกสองคนเนี่ยคนโตไปมีครอบครัวก็คือแยกครอบครัวไปอ่า
ใช่ ใช่แยกไปแล้ว
อันนี้ก็เหลือลูกคนเล็ก
จ้ะ
ลูกคนเล็กนะ
ลูกคนเล็กก็ไม่สมบูรณ์
ลูกคนเล็กไม่สมบูรณ์เป็นประมาณไหน
จ้ะ เป็นพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
เอาแต่ใจอย่างเงี้ย
แล้ว แล้วเขาได้เรียนไหม
เขาไม่ได้เรียนค่ะ
ไม่ได้เรียนเลย
จ้ะ
แล้วปัจจุบันนี้อยู่อยู่กับโยมไหม
ไม่ได้อยู่ไปไปมามาไปกับพวกฝูงเขาไปเรื่อยเฉยบางทีเขาก็มามั่งไม่มามั่งเงี้ย
อ๋อสรุปว่าโยมอยู่ในบ้านนี้ปัจจุบันนี้ก็คือสองคน
ปัจจุบันอยู่หลานคนหนึ่ง
หลานคนหนึ่งอ้าวหลานลูกของคนไหน
ลูกของคนเล็กอ่ะคนไม่สมบูรณ์นะคะ
อ๋อลูกที่ว่าพิการอะไรเนี่ย
จ้าจ้าเขาพลาดมาแล้วเขามีเด็กมา
อ๋อโอเคมีปัญหาพลาดมาแล้วก็เลยมีลูก
อ่า ใช่ ใช่
คุณน้าอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกสิบแปด
หกสิบแปดแล้วคุณลุงอะ
หกหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดแล้วเขาเป็นอะไรครับนี่ คุณลุงเนี่ย
เขาเป็นอัมพฤกษ์ข้างซ้ายค่ะเป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้มันหลายปี
อัมพฤกษ์นะ
จ้า
อัมพฤกษ์ข้างซ้าย
ข้างซ้ายแล้วเขาก็ เดินไม่ได้แล้วเลือดมันอุดตันตรงเท้าปลายเท้าอ่ะเลือดไม่เดินแล้วมันก็เขียวขึ้นมาเขียวขึ้นมาปวดทนไม่ไหว
อ่า อ่าอ่า อ่า
ก็เลยไปเสนาเสนาเขาเลยตัด
อ่า ตัดคือเดิมเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์อยู่
อัมพฤกษ์ครึ่งครึ่งซีก
จ้ะ
แล้วก็เลือดไม่ไปเลี้ยง
จ้ะจ้ะ
เท้าข้างหนึ่ง
จ้ะ
ถูกไหมแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ตัด
ตัดค่ะ
ก็เหลือข้างเดียว
เหลือข้างเดียว
โยมมือมือยกได้ไหม ได้ได้ข้างเดียว ได้ข้างเดียว อ๋ออันนี้ไม่มีแรงนะ อ่าเป็นเป็นมากี่ปี
โหหลายปี
ประมาณประมาณ
อัมพฤกษ์ด้วยประมาณยี่สิบปีได้มั้งยี่สิบกว่าปีได้
อ่าอัมพฤกษ์ด้วย ยี่สิบปี
จ้ะ
อ่านั้นแสดงว่าคุณน้าท่านคุณน้าท่านนี้ก็ไม่ได้ทำงานมายี่สิบปีเลย
ใช่ต
ใช่ไหมั้
งก็เป็นก็ไม่ได้ทำ
ตั้งแต่เป็นเลย โยมก็ทำคนเดียวเลย
จ้ะ
อ่าและคุณคุณน้ามีโรคประจำตัวไหมตัวเองเนี่ย
ก็มีพวกความดันนิดหน่อย
อ่า มีอะไรบ้างอะอะไรบ้าง
ความดันอย่างเดียว
ความดันอย่างเดียวไขมันเบาหวานเป็นไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ อ่าแล้วปัจจุบันเนี่ยก็คือลูกลูกคนโตแยกไปแล้วคนเล็กก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้ช่วย
อ่าแล้วแล้วแล้วทำงานอะไรกันหาหากินอะไรกัน
อ๋อก็ได้คนพิการ
อ๋อคือตอนนี้คือใช้เบี้ย
จ้ะ
ที่ที่เลี้ยงชีวิตเนี่ยคือจากคนพิการของคุณน้านี่ ใช่ไหมครับ
จ้ะจ้ะ
แล้วก็เบี้ยคนแก่
จ้ะ
อ๋ออันนี้นะครับที่ท
คนี่พิการผู้สูงอายุ
ใช้ ผู้สูงอายุ
อืม
อ๋ออันนี้คือที่ใช้ส่งหลานด้วยไหม
หลานไม่ได้เรียน เรียนแค่มหก
อ๋อเรียนแค่มหกก็คือส่งไม่ไหว
จ้ะ ไม่ไหวไม่มี
ไม่มีเงินนะ
ไม่มีตังค์จ้ะ
อันนี้เขา เดินได้ไหมหรือว่า
ไม่ได้เลย
อ๋อ ขยับได้ไหมขยับตัวได้ไหม
ขยับได้เนี่ยก็ลุก
หมายถึงว่าไปเข้าห้องน้ำห้องท่าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่แพมเพิร์สอึใส่เช็ดกันทุกวัน
อ๋ออ๋อโยมก็ต้องคือคือเข้าห้องน้ำไม่ได้ด้วยตัวเอง
ไม่ได้ไม่ได้
อาบน้ำ
อาบน้ำถ้านั่นก็ถัดไปตรงนั้น
ได้
ได้
คืออาบอาบอาบน้ำได้แต่เข้าห้องน้ำไม่ได้
แต่ก็แต่ก็ต้องช่วยจ้ะ
ก็คือแต่ก็คือต้องใช้แพมเพิร์สตลอดเลย
ใช่ใช่
นัด
หมอนัดเขาเนี่ย ไม่ได้ไป
ทำไม เพราะอะไรถึงไปไม่ได้
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังไปหาหมอนัด
ต้องอุ้มจ้างคนอุ้มจ้างรถ
หมอ
อ๋อ
อีก
อ๋อต้องจ้างคน
ไปทีก็ห้าหกร้อย
อ๋อคือคือไอไอไอค่าหมอนะไม่เสียแต่ว่าแต่ว่าค่าสู่หุ้ยที่จะต้องพาคุณน้าเนี่ยไปเสีย
เข้าหมอไป ใช่
อ๋อค่ารถนะต้อง มีคนจ้างอุ้มไปนะ
ต้องจ้างอุ้มไป
เออได้
มัน
เออ
เดี๋ยวมาต้องไง
ข้าวสารโต๊ะเลยโต๊ะเลยข้าวสารนะ
ข้าวสารมา
อ่า ข้าวสาร ข้าวสาร ข้าวสารมาให้ไว้ห้าถุงนะ
ค่ะค่ะ
อ่าข้าวสารตั้งล่างเลยอ่าน้ำ
น้ำดื่มนะ
น้ำดื่มนะอ่าน้ำดื่ม
น้ำดื่ม
น้ำดื่มสามแพ็ค
ไข่ไก่นะเอาลงก่อน
อ่านี่ไข่ไก่สองแผงนะคุณน้านะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าเอาไว้ทำอาหารตั้งไว้ตั้งไว้เฉยมากออกมา
ค่ะค่ะ
ไข่เค็ม
อ่าอันนี้เป็นไข่เค็ม
จ้ะจ้ะ
อ่าไข่เค็ม
ปลากระป๋อง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ปลากระป๋องนี่สี่สิบ สี่สิบกระป๋องสี่แพ็ค
ค่ะค่ะ
นี่สี่แพ็คสี่สิบเลยนะ
น้ำมันพืช
อ่าน้ำมันพืชสามขวด
น้ำปลาซอส
น้ำปลาซอสนะ
ปลาหมึก
อ่านี่ปลาหมึกเค็มนะ อ่าอันนี้น้ำพริกน้ำพริกเผากับน้ำพริกนรกเอาเก็บไว้ได้นะ
ค่ะจ้ะ จ้ะ
อ่า
หมูหยอง
อ่าหมูหยอง
กุนเชียง
กุนเชียงน้ำตาลทรายสามกิโลนะ
ค่ะ
อ่าขนม นี่
สองลังนะ
มาม่านี่เอาไปสองลังเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านมหนึ่งลังนะคุณน้ากินนมไหมเนี่ย
นม ยาสีฟันแปรงสีฟันสบู่ออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
มายังก็รถ
อันนี้อ่า ผู้สับผมนะเอายาล้างจาน
กระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่
ผงซักฟอก
อ่าผงซักฟอกห่อใหญ่ หนึ่งห่อเอาขอกระดาษแพมเพิร์สไอ้แพมเพิร์สด้วยเอาแพมเพิร์สนะอ่าคุณน้าหยิบไปเลยอ่าหนึ่งห่อ สองห่อ สามห่อ อ้าวสี่ห่อ นะ นี่ก็สิ่งของที่เอามาให้คุณน้านะ
ค่ะ
นี่เอาเอาไว้ใช้นะ
จ้ะ
แล้วก็คุณน้าเมื่อกี้บอกไม่มีตังค์ไปหาหมอใช่ไหมอ่าเดี๋ยวให้ตังค์ไปหาหมอเอามาสามพัน อ่าเดี๋ยวให้ตังค์ไปพาไปหาหมอด้วยนะ
จ้ะจ้ะ
อ่าให้ไว้สามพันนะ อ่าคุณลุง เอาตังค์ไปหาหมอนะ อ่าเดี๋ยวหมอนัดต้องไปหาหมอนะ อ่า